แม่งไปแล้วว่ะ กูบอกมึงเลยใช่ไหมว่ามึงจะเป็นเหมือนกูอะ โทษทีที่ไม่ได้ฟัง
กล้ามของคุณสวยมากเลยครับใช่ใช่ใช่กล้ามสวยมากเลยครับ ไม่เหมือนเสียเลย
เฮ้ย ไอ้หนุ่มหัวแดงนั่นน่ะ
ฮะ
ฉันให้สิทธิพิเศษเลยเข้ามาเลย เดี๋ยวฉันจะให้กับจับกล้ามของฉันแบบใกล้ๆเลยให้สิทธิพิเศษเลยอ่ะ
แมวดีกว่า
เดี๋ยวนะใครๆชอบกล้ามของฉัน
แมวอ่ะ
เถอะนะ นายคงเป็นคนที่มาใหม่สิเนาะฉันน่ะยินดีต้อนรับและให้จับกล้ามเสมอ
แมวอ่ะ เฮ้ยนายนั่นนายพลาดโอกาสดีๆเลยนั่นน่ะใช่ใช่โอกาสดีมีแค่ครั้งเดียวโอ้ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วฉันแมวอ่ะ
เฮ้ยบอกจับกล้ามไง
อีไม่เอาอย่าเกใส่กู
จับกล้ามหน่อยเป็นไรไป
อย่ามาจับตัวกู
โอ้ไม่เป็นไรหรอกนะ
อย่ามาจับกู
โอ้
เฮ้ย
โหสงสัยนายยังไม่คุ้นชินสินะ
อย่ามาแตะตัวกู ช่วยด้วยผมจะโดนเซ็ตหยอ ช่วยผมด้วยผมจะโดนเกใส่
โอ้มันเข้ามาใกล้ๆสิจ๊ะ เอื้อ เจ็บ เจ็บมาก ใครทำกัน
ฉันเองแหละแล้วฉันก็จะจัดการแกโทษฐานเกย์ใส่คนอื่น แกเจอฉันแน่ โย
ไม่ตลกนะเฟ้ย พลังกล้ามของฉันอ่ะมันมีมากกว่าที่แกคิด
อ๋อเหรอ นี่ไง
อะไรกัน
ยอ เท้าฉัน
สมน้ำหน้า เออ ไอ้หนุ่ม ฝากต่อทีนะ
โอ้ย ใบฉัน เราไม่มีทักษะใช้ปืนแบบนี้เลย ต้องลองดูฟะ อุ้ย
ทำอะไร จีจะทำอะไรก็ได้
กลางหลัง
เออ เดี๋ยวไอ้เด็กใหม่บ้าเอ้ย
รีบไปกันเถอะไอ้หนุ่มน้อย เดี๋ยวคนในเมืองนี่เขาจะกูเรา โอ้ยเท้าฉัน
ไปแล้วมากเปล่าครับ
นั่งได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
โอเคครับ
แล้วนี่นายมาจากที่ไหนเหรอ ทำไมฉันไม่คุ้นหน้าเลย
อ๋อผมมาใหม่นะครับ
อ๋องั้นเหรอ งั้นกินข้าวก่อนได้นะ
กินแล้วเนี่ย ไม่ได้กินอะไรมากี่วันแล้วเนี่ยยูฮู ได้กินข้าวสักที เก็บปืนไว้เนี่ย เก้าอี้พังเลย ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรหรอก เก้าอี้นั้นมันเก่ามากแล้วคงจะพังง่ายๆหรอก
เดี๋ยวเรากินแล้วสิ งำ อายย ต้องยกสุด
ได้เลยนะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันก็ย้ายออกที่นี่แล้ว อ่ะเอาของฉันได้ไหมอ่ะ โทษทีมันแตกแล้ว
ว่าแต่ขนมเค้กเขียวหน้าอะไรเหรอครับ
อ๋อขนมเจตาพระราชาอยากกินเปล่า
ขนมเจ ไม่เอาครับเกรงใจ
แมวไม่ใช่กินนะ ขนมเจอร่อยเลย โอ้อร่อยมากเลยขนมเจ
อู้บ้านพัง
โทษทีนายหนุ่ม
ไม่เป็นไรครับ ว่าแต่ทำไมจะย้ายออกล่ะครับ
ประเทศนี้มันเกย์เกินไปแล้วสิ แต่ตอนเนี้ยเท้าฉันเจ็บโอ้ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมช่วยเอง
โอ้ เจ็บหนักเดิมอีก
ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วครับ
โอ้เท้าฉันรู้สึกดีมากเลย เท่านี้ฉันก็คง เจ็บน้อยลงแล้ว
แล้วเราควรจะทำอะไรไปถึงต่อไป
แล้วคนไปแล้วว่าแต่นาย จะไปที่ไหนหรือเปล่า
ใช่ครับผมอยากจะกลับไปหาของเพื่อน
โอ้ นายมีเพื่อนด้วยอย่างนั้นเหรอ จะว่าไปฉันก็ไม่ได้เจอเพื่อนนานแล้วนะ
เนื้อเหรอครับ
ใช่ ฉันน่ะไม่ได้เจอเพื่อนหลังจากมาติดเกาะเกเนี่ย
งั้นเราควรจะออกไปตามหาเขาไหม
ไม่เป็นไรห่วงเรื่องนายเถอะ ฉันไม่ได้เจอเพื่อนมา3 ปีแล้วเขาอาจจะลืมฉันไปแล้วก็ได้ งั้นเราควรจะรีบหนีไปจากที่นี่
ผมเมื่อยมากครับ
งั้นพักผ่อนก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรครับ
งั้นเราอยู่ที่นี่สักระยะก่อนก็ได้นะ
โอเคครับให้ผมช่วยอะไรครับ
งั้นดีเลยนายไปหาฟืนมาให้หน่อยช่วงเนี้ยอากาศมันเริ่มเย็นๆละเพราะฉะนั้น เราก็ต้องจุดไฟผิง
โอเคครับ ได้เดี๋ยวผมเอาไปหาฟืนให้
อิสระของไอ้คนที่มันยิงฉันจนตาบอดน่ะ อีฉันน่ะจะจัดการมันเองมาเลยโจ๊กเกอร์
ชี้ชี้ชี้นายทำให้ผมทำอะไร
ระเบิดบ้านหลังนั้นซะ
โอเคนายทำง่ายมาก เจอนี่ โจ๊กเกอร์บอม อยาก โอ๊ย
เป็นมุกอะไรของแก
โทษทีระเบิดติดมือเนี่ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับบ้านฉันเนี่ย ทำไมมันรู้สึกพัง อะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวเวลาที่ฉันจะล้างแค้นแล้ว ฉันอัดมันเอง แกไม่ต้องช่วยหรอกหมดหน้าที่แกละ
โอเคครับ
แกตายแน่
ไม่
เออกระดูกหักอะไรเวลานี้
ย่า
อือ อือ เราก็พอสู้ได้อยู่แล้วมั้ง เราจับเก้าอี้ทุ่มได้ไหม เอาไหม ได้แล้ว หลังคาบ้านแกลอยได้เหรอ
ย่า ไม่เป็นไรฉันจัดการเอง ย่า ฉันมีอาวุธนะเว้ย
เจอฉันแน่แย่แล้วเรา ถ้ามันมีอาวุธอย่างนี้เราแพ้แน่
อ้า อ้า เจ็บ
ตายสักแกนะ ไม่สมควรที่อยู่บนโลกใบนี้ อ้า เออ เออ ตายไปซะ อย่าไปดีกว่า
โอ้ยไม้แถวนี้หาได้เยอะเลย หนักมากด้วย ลุงครับ ผมเอาไม้มาให้ละทำไมสภาพบ้านเป็นอย่างนี้ ไม่นะลุง ลุงไม่ คุณลุง สละกล่องไม้ทิ้งซะ อย่าคุณลุงไม่ คุณลุง no ลุงตายแล้ว
ไอ้หนุ่ม
ลุงยังไม่ตายเหรอ ให้ผมเรียกหมอ
จำเป็นหรอกไอ้หนุ่ม
คนมาช่วยได้แน่นอน
ใช่ ฉันแค่อยากจะบอกเลยว่าจงใช้ลูกซองที่ฉันให้ ให้เป็นประโยชน์ และช่วยเหลือทุกคนที่ตกอยู่ในอันตรายซะ
โอเคครับลุง ลุง ฝนหยุดแล้ว ฉันต้องไปจัดการ ใจเกเรนั่น แกน่ะ
มาหาฉันถึงที่เลยเหรอ ฉันกะไว้แล้วว่าเมื่อฉันฆ่าไอ้ตักแก่คนนั้นน่ะ แกจะต้องมาแน่นอน
เรียกเขาว่าแกเลยนะ
โอ้แกใช้ปืนนั่นยิงฉันเหรอ
แกตาบอดจริงไหมเนี่ย
จริงสิแต่ฉันมีสิ่งที่เรียกว่า มองได้อย่างแม่นยำเลย
ปานชื่อทางสุดที่
เอื้อ ไม่เจรจาหน่อยเหรอ
ต้องเจรจาทำไม แกทั้งจะเซ็ตหยอฉัน และยังมาฆ่าลุงอีก ฉันยอมไม่ได้แล้ว ชักกระสุนเสร็จ ก็จะจัดการแก
ใบมีดของฉันอย่า เอื้อ อ้อ อึกยอมแล้วจ้ะ ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ แกรู้ไหม ว่าหนึ่งชีวิตมันมีค่าขนาดไหน แกก็มาฆ่าลุงยังไงได้
เอื้อ
เอ้ย ทางที่ฉันมีโยนมัน
อือฮือ
เจ้านายไปทำอะไรวันนั้น
อือฮือ อ้า ฉันใช้ผลปีศาจว่ายน้ำไม่ได้เราจะจบแล้วไปว้า
เออฉันนี่มันอ่อนแอจริงๆ ช่วยใครก็ไม่ได้ ขนาดจะปกป้องลุง ฉันยังทำไม่ได้เลย แล้วอย่างนี้ฉันจะทำอะไรได้ล่ะ
อ้าวคิมนายมาอยู่ที่นี่เองเหรอ
แม็ก เบลล่า เอ้ยเพิ่งหายเจ็บหัวหมาดๆฉัน อยู่ที่นี่แหละ
งั้นนายก็ขึ้นเรือมาเลยเราไปผจญภัยกันต่อเถอะ
โอเค ผมจะสืบทอดเจตจำนงเองครับ
ว้าวได้ของเล่นใหม่ด้วยเหรอ ต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน
ไม่รู้อ่ะ คงจะล่องเรือไป
ไปได้ เย้
พวกแกคิดว่าจะไปได้ง่ายๆงั้นเหรอ แกทำร้ายหัวหน้าฉัน ฉันจะไม่ปล่อยแกไว้แน่